สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ ยี่สิบสี่ ฝีอมหนองใกล้แตก ปุจฉา ความคิดผ่านมาก็ผ่านไป โยมเข้าสู่สภาวะรู้ซื่อๆของหลวงพ่อเทียนได้แล้วเจ้าค่ะ หลวงพ่อว่าไงเจ้าคะ หลวงพ่อวิสัชนา หลวงพ่อก็บอกให้รู้ตัวทั่วพร้อมอย่างนี้มาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อปัญญาญาณยังไม่เกิด ก็ต้องรู้เฉพาะส่วนๆไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง ความตั้งใจมันได้ระดับพอดี ใครมาสะกิด ปัญญาญาณมันก็ปรากฏขึ้นเอง ผู้มาสะกิดจะเป็นใครก็ได้ เสมือนกับฝีที่มันอมหนองแก่แล้ว ใครจะมาสะกิดหัวฝีมันก็แตก คนสะกิดไม่จำเป็นต้องเป็นหมอหรือพยาบาลก็ได้ บางทีเพื่อนเราสะกิดก็แตกได้ ฉันใดอารมณ์กรรมฐานก็ฉันนั้น ช่วงที่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมยังไม่ปรากฏตัวชัดเรียกว่าสมถะ เมื่อใดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมปรากฏชัดจนสัมผัสเองได้ทั้งรูปและนาม สมถะก็เปลี่ยนเป็นวิปัสสนาเมื่อนั้นเอง รู้ไปเรื่อยๆ หรือหาที่เก็บอารมณ์สักห้าวันเจ็ดวัน อารมณ์นี้ก็จะพัฒนาเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ต่อไป ขออนุโมทนาด้วยที่โยมเดินหน้ามาได้อีกก้าว ทำต่อไปเรื่อยๆ อย่าประมาท